ນີ້ ເຫ່ຍແລ້ວ. ສະບາຍດີຈ້າເນາະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວหวานชื่นເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກຫຼ້າ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
<laughs> ຊິໄປໃສ່ຕຸ້ມກຸ້ງກັບອີລອຍເນາະ. ຍ່າເພິ່ນຢາກ ຍ່າມາແຕ່ຫຼັກ 20 ລາວຢາກກ້ອຍກຸ້ງ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄປສອນບາງຄ່ຳນີ້ມັນໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍຍັງບໍ່ອີ່ມ. ແລະມື້ນີ້ເປັນກາງຄືນຂອງວັນ ມື້ນີ້ວັນພະຫັດບໍ? ວັນພະຫັດເດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະຄລິບນີ້ຊິໄປຕໍ່ໃສ່ມື້ອື່ນເຊົ້າ ຄືວັນສຸກຈ້ະ. ໃສ່ໄວ້ ມື້ອື່ນເຊົ້າຈະຊິໄປຢາມ. ດຽວມື້ນີ້ຊິເປັນຄົນໃສ່ເອງເນາະ ໃຫ້ບ່າວຕົ້ນໃສ່ ຢ່າລືມມັດກົ້ນອີກ ດຽວຊິບໍ່ໝານ. ຫາຫຍັງວະ ເຊືອກ.
ເອົາຢາງ ຢາງຫັ້ນເດ້ ຢາງມັດຜົມ.
ບໍ່ ນີ້ມາມັດຫ້ອຍຕົງແຕ່ງ. ຢ່າບັງຕິລູກຫຼ້າ ຫຍັບໄປ ມັດຕົວນີ້. ບໍ່ໄດ້ໃສ່ແຕ່ດົນເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ຕັ້ງແຕ່ຊື້ມາຫາກໍໃສ່ສອງສາມເທື່ອ. ເອົ້າ ມັນຄືຂາດແນວນີ້?
ໄມ່ຮູ້.
ເຈົ້າເຮັດແນ່ເລີຍ. ເຈົ້າຖືມາເຈົ້າຢຽບແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ທັນຢຽບໃດ.
ນີ້ ມັນເປັນແນວນີ້ ອັນນີ້ນະ. ຄືເອົາອອກບໍ່ໄດ້.
ເອົາອອກໄດ້ຢູ່ ເຈົ້າອອກບໍ່ເປັນ.
ມັນຂອງກັນນີ້. ນະ ນະ ດຶງແລ້ວມັນຄາ. ໂອ້ຍ ຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ ມັນຄືສີເມືອຄືກັນ. ມັນຄືກະສີເມືອຄືກັນ.
ເອົ້າ ເຈົ້າຊິເອົາເມືອເນາະ ກໍຊິເມືອເດ້. ມັນຂາດໃນເທິງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ມັດໄວ້.
แล้วล่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้แบบนี้โลดเดี๋ยวสิให้บ่าวต้นเป็นคนเอาไปใส่
กับนมเอง
เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเอาลงไปถิ่มไว้โลด
ไป
อยากนอนก็มานอนลูกอย่าไปได้มันมืด
ให้โคมนะวะ
เข้ามานอนอีหลานะลูก ใส่เบิ่งอย่ามาทุกคนอยากนอนน่ะเป็นอะไร ฮะ อย่ามาเบิ่ง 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 <laughs> เขินเดี๋ยว <laughs> เขินก็เป็นโอ้ย ปะเข้าไปนอนปะ ไปนอนในห้องปะ แม่ยังไม่ทันอาบน้ำซะแม่สิไปอาบน้ำก่อนเด้อ แล้วเขานอนถ่าเด้อโอเค
แล้วเขานอนถ่ายแล้วแม่ เขาไปห้องนี้เลยดู
โอเค อู้พี่น้องเห็นบ่นะเป็นอายในหน้าน้ำนะ เป็นหมอกเป็นควันอยู่ หนาวหนาวตัวนี้นะ อากาศเย็น เป็นอายขึ้นแถวหน้าน้ำนะเนาะ สบายดีอีกรอบจ้าสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง <coughs> มายามตุ้มกุ้งเนาะแต่ว่าตอนนี้หนาวหนาว ตอนอยู่เฮือนก็คือธรรมดาเลยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา มันแบบอากาศแบบเย็นๆเนาะ แบบคือยามหนาวฮอดยามหนาวแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิถึกว่าสิให้บ่าวต้นลงเอา เดี๋ยวให้บ่าวต้นลงเอานะพี่น้อง น้ำเย็นอยู่หรืออุ่น อ๋อแสดงว่ามันเป็นอายนะมันอุ่นติซะ แบบอากาศเย็นและน้ำอุ่นนะมันเป็นอายบ่ เขาเจ้าสอนคนอันเขาย่าสอนนะว่าได้ หลายบ่ป้า มาเบิ่งมาเบิ่ง แต่ว่าเราบ่มีเวลาสอนพี่น้องเนาะ เอาตุ่มมาใส่ปลาไว้ ปลาหลายอีหลีเด้อพี่น้อง มีแต่เด็กกุ้ง เจ้าอันนี้ลงก่อน ว้าวมีแต่โตใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอ้า อันนี้ปลดนี่ โอ้ย ต้น ต้น <laughs> นี่ น่ะ เฮ้ย อู้ ต้นเอ้ยต้น สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งสิให้เบิ่งคักๆพี่น้อง ว้าว ผู้หลายเติบอยู่ เบิ่งมา เอาซาวคักๆ ย่าเลาว่าอยากก้อยเนาะ เพราะว่ากินข้าวเช้าแล้ว แล้วก็สิเมือหลักซาวแล้ว ยับลงมา อยู่บ่อลิคำไซจ้า
หลายดีเนาะ
นี่ หลายกว่าเฮามาใส่หว่างหั้นเนาะ
สองตัว
ไปเอาตัวนั้นมา เดี๋ยวให้บ่าวต้นไปเอาหลังที่สองจ้ะพี่น้อง โอ้ย เสียงหั่นนะ <coughs> เจ้าคือบ่ใส่คนละข้างซะ ยังมาคนเดียวเลยย้านบ่ ฮะ
<laughs> อยากใส่ข้างนี้
<laughs> ข้อยว่าย้านค่ะ เป็นไงมันบ่อนแซวๆอยู่เนาะ กุ้งซิว แล้วว่าคันสอนนะ สองคนแบบสอนตอนมืดๆค่ำๆนะ เอาเครื่องคุก็ได้เนาะ สอน 4-5 บาท จักมื้อก็จะมาสอน จ๊ะเอ บ่มีบ่จัก บ่หลายปานใดบ่ เพราะว่าใส่ใกล้กัน หลังที่สองบ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง นี่ ก็พอได้ก้อยอยู่เนาะ เด้ กุ้งก็มีแต่ตัวงามๆอยู่ใด เจ้าว่าตัวนี้บ่จักตัวมันขาดแม่นอีหลี
มันไปเป็นหยังเนาะ
นี่มันขาดได้นี่ นี่ ลืมว่าสิมัด ตัวพร้อมมันจะบ่ถือ มื้อหน้าก็จะเอาใหม่ อยู่พี้ก็ขาด นี่
อืม
พี้ อยู่พี้ก็ขาด อะไร พี้ กะปูกัดบ่จักว่า คือว่ากะปูก็บ่ได้หลายปานใด ลงไป ลงไป ได้หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง มันดีเนาะ คือไปก้อยกินเช้า แล้วอยากกุ้งเต้นแล้วว่ะ โตใหญ่โพดบ่จักเนาะ น่ะ
พอดี
คันเฮาสอนน่ะมันถืกโตน้อยมันนำพี่น้องเนาะ แล้วสอนเมื่อคืนนี่โตน้อยมันก็หลาย แต่เฮาใส่ตุ่มนี่มีแต่โตพอดีเด้ โตน้อยบ่เข้า หรือว่าเข้าได้แล้วมันออกบ่ ปะ อีร้อยก็ยังนอนอยู่เฮือนพุ้น โอ้ย เบิ่งแน่นี่ พี่น้อง <laughs> โอ้ สมพอมันจังบ่ถืกหั่นละ นี่เทื่อหน้าต้องหยิบใส่นี่ไว้นี่ เดี๋ยวสิหยิบ มื้อแลงจั่งสิหยิบ ปะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนพี่น้องเนาะ มันจั่งบ่ตาย พอแหละ เมือจ้า เมือหาเก็บผักเก็บหมากถั่ว หมากถั่วที่เฮาปลูกเองนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะ เป็นดกดกขนาดบ่ได้คั่ว บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะ เมือตั้งแต่บ้านแต่ละมื้อละมื้อ อุ๊ย หนาวเด้ อากาศหนาวแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้จักสิได้เมือบ้านหรือบ่ จักเขาเจ้าเกี่ยวข้าวหรือบ่เนาะ เดี๋ยวสิแชทเมือถามสาววันอยู่ จักสิได้เมือซอยหรือบ่ เพราะว่าย่าก็สิเมือมื้อนี้เนาะ เตรียมเครื่องเตรียมของให้ลาว แล้วก็สิเตรียมเครื่องอันฝากให้ย่าอยู่ไทยอีก มื้อแลงเขาเจ้าสิมาเอา ตอนแลงตอนค่ำ ฟังเบิ่งจ้า ถ้าว่างก็สิเมือ อีร้อยตื่นแล้วเดี๋ยวนี้โทรมาแล้ว บอกว่าให้เขาไปนอนนำห้องย่าแบง น้ำหมอกลงพี่น้องเนาะ เป็นแบบอากาศแบบเย็นๆ เดี๋ยวมาเบิ่งหมากถั่วเฮาพี่น้อง ปลูกปะไว้ซื่อๆ สองสามมื้อจั่งหดเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันได้หิวหดเด้ เด้ก็เป็นดกอยู่จ้า เอาออกมาพี้ เออ เขาเจ้ากายทาง เขาเจ้าจั่งสิสะออน <sighs> โอ้ ว่าไป มันกะดกอยู่จ้า เด้หมากใหญ่ จักเขาเจ้าเด็ดแนวใด ปิดแนวนี้บ่ บ่าวต้นเก็บตำอยู่เทื่อหนึ่งมื้อนะ ปลูกเองปลอดสารพิษจ้าพี่น้อง ป๊าด ดกอยู่เด้อ ขนาดบ่ได้งามเด้อนี่ เด้ ดอกก็กำลังเป็นเรื่อยๆ เป็นอยู่คู่ติ่งคู่ตา อีลอยก็เที่ยวมาปิดกิน แบบแล่นเล่นแถวเดิ่นเฮือน แล้วก็มาปิดกินเทื่อละหมาก เบิ่งทางในมีบ่ ทางในก็มีจ้า แตงน่ะบ่ขึ้นเลยพี่น้องเนาะ ปลูกถั่วกับแตงใส่กัน แต่ว่าแตงน่ะตาย เพราะว่าแบ้กัด ยังแต่ถั่ว ถั่วก็มีแต่หมากใหญ่ๆ พอแล้วเนาะ จ่งไว้เก็บมื้อหน้าอีก แต่ว่าสาวซื่นบ่ค่อยได้เก็บดอก เพราะว่าตำถั่วก็บ่ได้กิน แต่ก็บอกย่าอยู่ ว่าคันอยากก็มาเก็บเอา ค้างกะปาให้มันขึ้นอันนี้เลยพี่น้อง อันนี้คือหอมเปรย์หรือว่าอันผักชีใบเลื่อยเนาะ ที่เอามาแต่นำสาววันมาปลูกนะ แต่สาวซื่นก็บ่ค่อยได้เก็บ แล้วก็หาก็เอาฝุ่นมาใส่มันกำลังสิขึ้นอีก บ่ได้ครัวแต่โดนแล้ว บ่มีเวลาพี่น้องเนาะ เพราะว่าเที่ยวเมือตั้งแต่บ้านคู่มื้อคู่มื้อ บ่มีฮอดเวลาอยู่เฮือน ไปไส อ๋อ เข้ามาให้ย่าแบ่งนะ โอเคจ้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่นแหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า